สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาชมนะครับปลามังกรสวยงามครับ ร้าน MBK นะครับ Arowana นะครับ นี่ครับไลน์ก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของกันนะครับ ครับสวัสดีครับพี่เก่งนะครับเจ้าของ MBK Arowana นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ครับ ขอชมปลามังกรสวยงามวันนี้หน่อยนะครับ
เชิญเลยครับผม
ครับ ตู้ไหนแนะนำตู้แรกดีครับพี่
ของทางผมจะเน้นเป็นพวก blue base
ครับ blue base นะครับ
ใช่ครับ
เรามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะ หลังฟ้าๆนะครับม่วงๆนะครับ
ใช่ครับของร้านผมนี่จะเป็นปลาคัดเกรดทุกตัวแล้วก็คงคุณสมบัติของทองมาเลสายเก่า
ครับผม ครับ
ผมเริ่มเลี้ยงเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อืม
ทองมาเลกับ high black แยกกันโดยที่ว่าทองมาเลมีเกล็ดละเอียดปลา high black ไม่มีเกล็ดละเอียด
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อผมมาทำร้านเองผมก็ยังคงคุณสมบัติของทองมาเลที่รุ่น 20 ปีที่แล้ว ควรมีก็ยุคนี้ก็ยังต้องมี
เอาเป็นว่าเป็นสายดั้งเดิมเลยนะพี่
ใช่ครับผม
โอ้ตัวนี้ว่ายคีบกลางดีนะตะเกียบกลางด้วย
ใช่ครับผมยืนน้ำสวยมาก
ยืนน้ำเท่นะ
แล้วด้วยโทนสีก็เข้มมาก
ครับ อย่างตัวนี้ราคานี่ครับ25,000นะฮะ
ใช่ครับผม
นี่ตามป้ายนะครับสวยมาก โอ้สวยสวยตัวนี้สวยมากตัวต่อไปครับพี่ตัวนี้ก็ blue base เหมือนกัน
ได้ตัวนี้ก็จะเป็น blue base ครับจะเป็นไซส์ใหญ่เลยประมาณ
ครับผม
17-18 นิ้วได้ครับผม
ครับ โอ้สวยนะเข้มเลยนะ
ก็ตัวนี้ข้ามหลังแล้ว
ครับ
เกล็ดตีขอบเป็นตารางชัดเจนคุณสมบัติของ blue base
อืม ครับ อย่าง blue base เนี่ยอยู่ตู้ดำกับตู้ขาวไหนดีกว่าพี่หรือว่าตู้ใส
ตู้ดำครับพี่พื้นดำรอบด้านใส ให้แสงธรรมชาติเข้าได้เยอะเราจะเห็นมิติหรือสี
อ๋อ
แท้ของปลา
อ๋อเข้าใจครับ
หรืออย่าง
แต่ถ้าตู้ขาวก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตู้ขาวได้เพียงแต่ว่าจะทำให้ปลาสีจืดลง
อ๋อครับ
อย่าง blue base ดีๆเนี่ยบางทีถ้าเราปิดไฟ เราจะเห็นชัด
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่ถ้าปิดไฟนะฮะ
base เราจะเห็นตัว base สีชัดเจน
ครับ
ถ้าเป็นปลาเกรดเนี่ยไม่ว่าจะปิดหรือเปิดไฟต้อง สีชัดอยู่แล้วครับ
ครับผม
แล้วยิ่งปิดไฟยิ่งสวยกว่าเปิดอีกครับ
ครับ
ทางร้านผมเน้นใช้ไฟขาวล้วนเพื่อโชว์สีปลาอยู่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเมื่อกี้นะฮะนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นไซส์นี้มีประมาณ15นิ้วได้ไหมพี่15 16
17
17 นะ17ขึ้นนะครับ
ขึ้น ครับผม
โหใหญ่นะ ตัวนี้ก็ทรงหนาดีนะ
ใช่ครับผมจะเน้นปลาทรงกว้าง
หัวโตดีด้วยครับหัวใหญ่
ครับผม ปลาทรงกว้างจะดูมีเสน่ห์ดูสวยกว่าปลาทรงยาวๆในความรู้สึกผม
ครับ ครับผม เนี่ย28,000นะจบเลยนะทีเดียว สวยครับ ตู้ต่อมาครับพี่เก่งด้านนี้ครับ
ช้อนไหนงั้นก็ช้อนไหนนี่ก็จะเป็น blue base เหมือนกันครับแต่เป็นไซส์ประมาณ10
blue base เหมือนกันนะครับ
12 นิ้ว 11 12 ซึ่งก็เป็นไซส์เฉลยแล้วอย่างตัวนี้มีดีที่เกล็ดละเอียดเรียงเม็ดสวยมาก
ครับ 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 อืม
แล้วเหลือบม่วงชัดเจน
ใช่ครับ ดูด้านหลังนะสวยมากนี่
เกล็ดละเอียดเรียงเม็ดสวย
ละเอียดเลยฮะ ครับสวยมาก
เนี่ยครับมันจะเป็นคุณสมบัติดั้งเดิมของทองมาเลยยุค 20 ปีก่อนที่คนเขาเล่นกัน
ตัวต่อมาครับคล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
คล้ายกันครับ
นี่
ก็จะเป็น blue base
ไซส์นี้ประมาณ 8-9 นิ้วได้ไหมพี่
10 9 ถึง 10 นิ้วแล้วครับ
9ถึง 10อะนะ
ใช่ครับผม
โอเคครับ9ถึง10 นิ้วประมาณนี้ฮะ สวยนะนี่เป็นม่วงเห็นป่ะ
ปลาเกรดจริงๆมันต้องได้อย่างนี้ครับ
หลังม่วงๆเลยนะครับ
เหลือบชัดเจน
ชัดเจนนะครับนี่25จบเลยนะ สวยครับสวยตู้ต่อมาครับพี่เก่งตู้นี้ปลาแดง
เป็น super red แล้วครับ
super red นะครับ
เป็นแดงถ้าเป็น super red ของทางร้านจะเป็นแดงอินโด
ครับผม
อย่างตัวเนี้ยเพิ่งจะมาเลี้ยงแบบใส่ไฟตู้ไม่ถึงเดือนเลยครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเลี้ยงแบบตู้มืดไม่มีไฟ
ครับผม
แต่ด้วยเชื้อสายเขาดีแล้วก็เป็นปลาเกรดสูงอยู่แล้วเนี่ยสีเขาจะแดงชัด
ครับ ขอบเกล็ดนี่หนานะขอบเกล็ดแดงแก้มแดงปากแดงเลยนะ
ใช่ครับผม
super red เลยครับนี่ 65,000 นะฮะ ปลาเกรดคุณภาพเลยนะครับ
ถ้าเป็นปลาแดงที่ร้านจะเน้นไม่เผาแล้วก็ไม่ใช้วิตามินอะไรทั้งนั้น
อ๋อนี่แบบสี original เลยนะ
ผมเน้นเลี้ยงธรรมชาติอย่างเดียว
ยังไม่ได้ tanning เลยนะครับยังไม่ได้ tanning เลย
ใช่ครับ ถ้าเป็นปลาที่ร้านจะไม่ tanning เลย
สวยจริงครับสวย ตู้ต่อมาครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็น blue base เหมือนกันครับไซส์ใหญ่
ครับ นี่นะครับ
ตีขอบชัดเจน
ตีขอบเป็น
ตารางเลยครับ
ฟ้าม่วงๆเลยนะน้ำเงินม่วงๆเลยสวยมาก
อยากได้ blue base ลองแวะมาดูทางร้าน
ที่นี่ขึ้นชื่อนะดูใช้ได้นะครับ สวยๆเนี่ยดูตีขอบเลยม่วงเลยนะครับ ฟ้าม่วงๆเลยนะ blue base นะครับ
อย่าง
ราคาเอื้อมถึงด้วย 28,000
และอย่างตัวใหญ่นี้กินอาหารเม็ด100%นะครับ ไม่ได้เลี้ยงด้วยอาหารสด
อ๋อดีเลยครับถ้าอาหารเม็ดกินนี่ง่ายนะครับ ฉะนั้นการที่กินกุ้งชิ้นก็ยิ่งง่ายไปใหญ่
ง่ายครับสะดวก ใช่ครับผม
และตัวนี้ครับผมกำฟ้าเป็นคิงด้วย
กิงกำฟา
6,500 นี้เป็นไงครับพี่
นี่ก็เป็นกำฟาตาขาว
ครับผม
มุกข้างหัว
ครับ
ก็จะหาค่อนข้างยากนิดนึงที่เป็นตาขาวแล้วทรงสวยๆแล้วมุกสวยๆ
ครับ ครับ
ก็พยายามหาอะไรสวยๆมา ให้เผื่อเป็น mate มังกรที่ผู้เลี้ยงชอบ
อันนี้มุกข้ามหัวข้ามหลังเต็มที่เลยนะพี่นะ
ใช่ครับผม
สวยมาก
ถ้าไปยิ่งถ้าไปลงตู้ฟอร์มเดี่ยวนะเขาฟอร์มเขาจะมาดีกว่านี้
ตู้ยาวๆหน่อยใช่ไหมพี่ให้หัวเขาวิ่งนะ
ใช่ ใครลงตู้ 48 20 20 ใส่ตัวเดียวอย่างเงี้ย
กำ โอ้เยี่ยมเลยนะเพราะกำปลาตัวเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะพี่นะ
ระเบิดฟอร์ม ใช่ครับผมเนี่ยครับ
ครับสวยสวย
แล้วมุกข้ามหัวชัดเจน
สุดยอดเลยครับตัวนี้ปลาเกตเนี่ยดูราคารู้เลย
ร้านเราเน้นปลาเกตครับ
นี่ F2 ด้วย
แล้วก็เป็นตาขาว
ดีครับพี่ เยี่ยมเลยครับ ตัวต่อมาครับ
อย่างตัวนี้จะเป็นมาเลใช่ครับทองมาเลเกรดเริ่มต้นของทางร้าน
ไมเซียโก ครับผม
ก็จะสังเกตได้เหมือนกันครับ ต่อให้เป็นเกรดเริ่มต้น เกรดละเอียดก็ต้องมีอยู่ดีครับ
ครับผม
ทางร้านเราจะเน้นมากเรื่องคุณสมบัติตรงตามสายพันธุ์
ครับ โอ้สวยสวย
แล้วเป็นปลาคัดลายตัวไม่ได้เหมาล็อตเข้ามา
อันนี้เป็นมาเล original ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ที่ไม่ใช่ Golden Head ที่ไม่ใช่ Blue Base
ใช่ครับ
โอเคมาเล original นะฮะ
แต่ต่อให้เป็นมาเล original ก็ตามแต่ร้านเราก็คัดมาดูจากแขนยาวที่เครื่องใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ เกล็ดละเอียด
เต็ม
หางใหญ่ด้วยนะ
ใช่ครับผม
คลิปเครื่องใหญ่เนี่ยว่ายน้ำดีด้วย
ของร้านเราเน้นปลาคัดครับพร้อมโชว์ ไม่ต้องไปนั่งลุ้นกันอีก
สวยครับไซส์นี้ประมาณกี่นิ้วพี่
9 นิ้วได้ครับ 8-9นิ้วขึ้น
9 ได้นะ โอเคครับประมาณนี้นะ สวยครับสวย ตัวต่อมาครับพี่อันนี้
ถัดมาก็จะเป็น blue base ครับผม
ครับผม
ตัวนี้จะม่วงชัดตีขอบบาง
โหนี่ม่วงจริงฮะโอ้สวยสวย
สุด blue base ดีๆ ตีขอบบางแล้ว base ต้องชัดเจนครับ
ครับนี่เห็นว่าสวยจริงฮะ นะครับราคาเนี่ย28แต่ปลาคุณภาพดีนะม่วงคือม่วงเลยนะ ฟ้าแบบม่วงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
สวย
เน้นพร้อมโชว์เลยไม่ลุ้น
ครับผม ตู้ต่อมานะครับ
เป็นทองมาเลครับ แต่เป็นมาเลเซีย special
อ๋อโอเค
คือพวกนี้จะเป็นหัวติดทอง
SP นี่ special นะพี่โอเคครับนี่
ใช่ครับผม จะเป็นพวกหัวติดทอง
ครับ
แล้วเหลือบความเงาอะไร ครบถ้วนแน่นอน
ราคาก็ไม่แรงครับนี่แค่15,000เอง จบไปนะสวย มาดูตัวนี้ครับผม
อย่างตัวกลางนี่หัวทองเกือบ 100% ครับ
ครับ นี่สวยนะ
แต่ก็ยังเห็นความเงากับเหลือบชัดเจน
ครับ
ส่วนเกล็ดละเอียดมีทุกตัวอยู่แล้วครับปลาทางร้าน
เนี่ยสวยนะดูเหมือนจะขี้เล่นด้วยนะ
ใช่ครับ ค่อนข้างจะ active หน่อย
active แล้วตัวนี้ครับผม
เป็นทองมาเล special เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับเหมือนกัน
จะเห็นความเงาเกล็ดชัดเจนครับตัวนี้
นี่ฮะ
เกล็ดเงามาก
โอเคครับ และนี่ขายมาทั้งตัว L เลยครับเนี่ย
L001 ครับ
001 นะฮะ ดูตะไคร่ดีเลยนะ
ดีที่สุดในสาย L ที่ผมใช้มาเลย
เจ๋งมากเลยฮะเนี่ย นี่เรียงคู่กันได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มาเล special นะครับ 15,000
ตัวนี้ทั้งหัวทองทั้ง10เบรกแน่นอนดูความเงาและสีฟ้าของเกล็ดในตู้ขาวไฟขาว
ครับผม ครับสวยเลยนะครับ
ถ้าลงตู้ดำนี่เข้มแน่นอนครับ
สวยนะครับ
ที่สำคัญที่เครื่องใหญ่หมดทุกตัว
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับพี่ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นโกนะ
ใช่ครับมาเลเซียโกลเด้น
โอเคครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ special ใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะไม่ใช่ special ครับ
ครับผม นี่ฮะ
สังเกตได้ครับร้านผม
เห็นความเงานะเงาอยู่
ความเงาเกล็ดละเอียดมีครบ
ครับ นี่นะฮะ ตู้ต่อมาครับผม
ต่อไปจะเป็น ปลาแดงนะครับ
Super Red
Super Red
ครับ
อย่างตัวนี้แขนยาวที่เครื่องใหญ่มาก
นี่ โอ้ครับสวยเลยนะ
ตีขอบแล้วในไซส์นี้
ครับ
โดยที่ไม่มีสารเร่งแน่นอนครับ แล้วสังเกต
เนื้อเขาม่วงๆนะ
เหลือบสีได้
เป็นม่วงป่ะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นเนื้อในม่วง
เหลือบสีนี่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าในอนาคตสีแดงจะลามไปเป็นเกล็ด
อ๋อครับ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีเหมือน purple base ด้วยนะข้างในอ่ะ เป็นแดงแดงปนม่วงเนื้อในด้วยนะ
ครับผม ใช่ครับแล้วเริ่มตีขอบบางๆแล้ว
นี่ Insignis ก็เปียยาวมากครับ
ตัวนี้เป็นใช่ครับกระโดงสูงเปียยาวยาวทั้งเปียล่างเปียบน
หางตรงมาก อย่างนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ Insignis
อย่างตัวนี้ 5,500 ครับพี่
5,500นะครับ
ครับผม
โอเคครับผม นี่สวยนะ สวยทั้งปลามังกรนี่หงคู่มังกรเลยนะ
ใช่ครับ
จบเลยนะครับ
ผมกับมังกรคู่กัน
ตัวนี้ปากสวยนะ เป็น spoon head สวยเลยนะ
Spoonhead
สวยมาก
ตรงกระชับ
สวยครับ สวยเยี่ยมจริงๆครับ
ผมจะเน้นปลาคัด
นี่ นี่ไป tanning หรือปั้นอีกหน่อยสวยนะครับ
ถ้า tanning ไปไกลแน่นอนครับ
ไปไกลแน่นอนนะมาดูตู้ต่อมาครับ โอ้โห นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้
โอ้โห
ของ rare เลยครับ
นี่น่าจะยาวที่สุดในประเทศนะฮะประกวด
ผมเปียยาวมากๆตัวนี้
ตัวนี้สุดยอด
ไม่ได้เจอบ่อยครับ
อย่างนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 25,000ครับผม
หายากอะเนอะ และอย่างหนึ่งหางเขาสีเข้มด้วยนะ ปลายหางตรงเป๊ะเลยนะ
ใช่ครับเทียบกับตัวตู้เดียวกันข้างๆนี่ตัวนี้เข้มกว่า
เนี่ยครับ เข้มมากเลยหางเขาเข้มมากเลยอ่ะ
ทุกประเด็น
หายากหายาก
แล้ว พวกเปียยาวขนาดนี้บอกไว้เลยว่า ต่อให้มีเงินก็ไม่ได้ซื้อได้ตลอดเพราะมันของไม่มี
มัน คอกหนึ่งไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะ
โอ้โหไม่รู้ในกี่หมื่นตัวถึงจะเจอได้ยาวขนาดนี้
เข้าใจครับสวยมากสวยมาก มาตู้ต่อไปครับเดสเป็นดอนะ
Red Splendor จะเป็นลูกผสมระหว่างทองมาเลกับปลาแดงใช่ครับ
กับ Super Red ทำไมกับ Super Red นะฮะ
ผม ส่วนตัวเนี้ย จุดเด่นเขาคือเขาเลือดปลาแดงเยอะมาก
อืม
สังเกตจาก
ตาแดงด้วย
ใช่ครับผม
นี่ตาแดง
ดูว่าเลือดปลาแดงเยอะหรือน้อยเนี่ยให้ดูจากชายน้ำบนเนี่ยครับ
ครับ
เป็นสีแดง
อืมครับผม
ซึ่งถ้าไม่บอกคนทั่วไปจะมองเข้าใจว่าตัวนี้เป็นปลาแดงเลย
ครับ
เพราะว่าปลาทองมาเลกับปลาแดงจะแยกกันที่สีชายน้ำนี่เองครับ
อืมครับผม
ถ้าเป็นสายทองชายน้ำบนจะดำ
ยาที่ชายน้ำนะ อ๋ออันนี้ปลาแดงก็คือเลือดแดงเยอะจะแดงหมด
จะแดงหมดทั้ง ถูกต้องครับผม
ชายน้ำจะแดงหมดนะฮะได้เลือด
ซึ่งตัวนี้หุ่นทรงตีขอบชมพูจางๆแล้ว
ครับ สวยมาก ถ้าโตมาสีความแตกต่างจาก Super Red ธรรมดาไงพี่
ก็โตมาลุ้นได้หลายหน้าเลยครับ ถ้าออกเป็นปลาแดงก็เป็นแดงไปเลย
อ๋อ อ๋อครับ
หรือ ถ้าสวยๆมากๆออกเป็นทองแดงเนี่ย
มันเหมือนได้ส่วนดีแต่ละสองสายพันธุ์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคแต่ละสายพันธุ์มา
แต่ตัวเนี้ยหุ่นทรงยังไงก็เหมือนปลาแดงเป๊ะเลยครับ
สวยสวย
ที่เครื่องเหลือบ
ใช่ครับถ้าบอกปลาแดงก็นึกว่าปลาแดงนะเนี่ย
เหลือบก็ปลาแดง แต่ในราคาที่ต่ำกว่าปลาแดงเยอะสำหรับคนชอบลุ้น
ครับผมนี่ อ่าฮะสวยสวย
ถ้าปลาแดงทรงอย่างนี้เขาเริ่มต้น 28,000
ครับผม
แต่อย่างเนี้ยคุณสามารถลุ้นได้ในราคา 18,000 ซึ่งเขาเลือกปลาแดงสูง
ครับผม เข้าใจครับโอ้สวยมาก แล้วโตขึ้นมามันจะเหมือนเป็นสีปลาแดงแปลกๆอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีเลือดมาเลยจริงฮะ
ใช่ครับ
สีแบบจะเท่ๆอีกแบบหนึ่งมีโอกาส
มีโอกาส มีโอกาสสูง
มันเหมือนแดงๆปนทองทองอะนะ
ใช่ครับถ้าออกทองแดงนี่ก็ยิ่งเป็น
อย่างนั้นน่ะครับผม ทองแดง
ของหายาก
หายากดูตัวนี้นี่แดงจริงนะเนี่ย
เนี่ยครับ
พรีเมียม
Super Red
เดี๋ยวดูนะฮะชื่อแล้วนี่ Premium Super Red นี่28,000
ตัวนี้ทีเด็ดที่หุ่นทรง
โอ้ปากแดง ตัวนี้ไม่กลัวคนด้วยนะ
รับแขกเต็มที่ครับ
เล่นกล้องเต็มที่เลยครับเนี่ยโอ้สวยสวย
แล้ว ทรงกระชับหลังยกมาก
อืม
หัวช้อนแบบหลังยกเห็นชัดเจนเลยครับหลัง
สวยมากเลยครับ อืมไม่กลัวคนขี้เล่นด้วยนะ เนื้อเข้มด้วย
เข้มครับ
ขอบแก้มนี่มานะครับ
แก้มขึ้นสีแล้ว
ครับ
และแขนว่ายทิ้งแขนสวย
โอ้สวยมาก
สังเกตปลาแขนธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติกับธรรมชาติเนี่ยเขาจะเหน็บเข้าข้างตัวได้กับไม่ได้
ครับ อืมเข้าใจครับ
ปลาแดง บางชุด
ครับ
จะเป็นทิ้งแขนสวยๆ แต่สังเกตได้ครับเขาจะ
ครับ
ไม่เหน็บเข้าข้างตัวเนี่ย
อ๋อเข้าใจครับแบบกลาง
ไม่ธรรมถูกต้องครับ
กลางแบบนักกล้ามเลยนะ
คือกลางสวยแต่ไม่ธรรมชาติ ซึ่งผมก็ไม่ได้เน้นอย่างนั้น
อ่า อ๋อเข้าใจครับ
ผมจะเน้นธรรมชาติที่สุดในการกลาง
ให้มันคล้ายๆมังกรพลิ้วไหวด้วย
ใช่ครับผม
ประมาณอย่างนั้นนะฮะ มีนกแก้วเท็กซัสป่ะฮะ
อันนี้คือเท็กซัสแดงเลยครับ
เท็กซัสแดง
แต่ตัวนี้ทีเด็ดคือมีฐานหัว
หัวโหนกนะหัวโหนก
ใช่ครับผมเทคแดงหาหัวโหนกยาก
หัวเฟี้ยว อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
1,500ครับ
1,500นะครับไม่แพงนะฮะ อันนี้สวยที่เด็ดเลยมังกรแดงครับ
นี่ทรงโบส
ตู้ต่อมาครับโอ้โห ดูตู้นี้
Golden Head ครับ แต่ก็ยังติด base อยู่ดี
ครับผม Golden Head แต่มี Blue Base นะครับ
ใช่ครับ
เรียงกันเลยนะนี่
เปิดข้ามแล้วรอแค่เกลี้ยง
สวย
หัวทองในตู้ดำ
ๆครับแต่หัวเขาข้ามมานะ
ใช่ครับ
แก้มนี่ทองเต็มที่เลยนะครับ
ทองแล้วเป็นทองเข้ม อันนี้เป็นไฟขาวนะครับ
ครับ
ซึ่งทองเขาอลามเองโดยสายพันธุ์เขาเองเลย
อืม โหสุดยอดนะฮะ
สายเลือดเขาดี
ครับ
ผมว่าปลาทองควรมีติดเบสสักหน่อยเพื่อความไม่จืดชืด
เข้าใจบางทีทองไปมันจะดูเหมือนขาวๆใช่ไหม
ถูกครับ ยิ่งถ้าเป็นสีทองแล้วเป็นทองซีดๆขาวๆนี่จบเลยสำหรับปลาทอง
อ่าครับ
ในมุมมองผม
ครับ
ทองก็ต้องทองเข้มทองอลามนี่ถึงจะสวยครับปลาทอง
ครับผม ถ้าทองมี blue base ก็กลายเป็นเล่นสีแบบหนึ่งมีมิติ
ใช่ครับ ใช่
นะฮะ
เราจะไม่ซ้ำซากจำเจ เราจะเหมือนมีปลาหลายตัวอยู่ในตู้ใช่ครับ
ครับ มองม่วงๆมันดูสบายตาดีนะ สบายตาดีฮะม่วง
สีเบสสีก็จะเปลี่ยนตามแสงตกกระทบเลย
ๆครับผม
ผมมองว่า เบสที่เปลี่ยนไปมาเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของ blue base ครับ
อืมครับ เดี๋ยวมาตู้ต่อมานะครับ
ตัวนี้จะเป็น blue base golden head ด้วยครับ
ครับ เป็น Golden Head ด้วยนะฮะ
ตัวนี้ตัดขอบบางมาก
อืมนี่ฮะ
แล้วเนื้อเกล็ดบางบางเฉียบแบบทองมาเลสายเก่าเลย
ครับผม สวยนะ
และตัวนี้ติดหัวทองด้วยครับ ประมาณ 80-90%
อ๋อโอเคเป็น Golden Head
blue base
80-90%
ใช่ครับ
คือปกติ Blue Base จะหัวไม่ทองแต่นี่เป็น Golden Head Blue Base อีกโอ้ยิ่งไปกันใหญ่นะ
ใช่ครับ มาครบ
มาครบ
เหมือนซื้อหนึ่งได้สอง
ครับผมสุดยอดเลยฮะ
แล้วก็คีบเครื่องทรงปลา
ครับตัวนี้จะว่ายน้ำนิ่งๆนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวต่อมาครับตัวนี้ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นทองมาเล
ทอมาเรนะฮะ
ใช่ครับ แต่ตัวนี้มีดีที่คีบเครื่อง
นี่ฮะ ครับผม
ดูแขนดูคีบเครื่องอย่างกับปลาแดง
อ๋อแขนเขายาวแขนเขายาวใช่ครับแขนยาว
แขนยาวหางใหญ่
แขนยาวหางใหญ่นะฮะ
เป็นทองมาเลที่ได้แขนกับหุ่นทรงปลาแดง
ครับผม นี่ว่ายคึกด้วย โอเคครับสวยครับ นี่ฮะหนวดตรงดีนะครับ โอเคราคาไม่แรงนะครับ12เท่านั้น เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็ทอมาเร
ตัวนี้จะเป็นมาเล
special นะครับ
ใช่ครับผมเป็นทองมาเล special
ครับผม ครับ
อยู่คู่กับเมด L001
ครับ
แม่บ้านจอมขยันประจำร้านผมอยู่แล้ว
ครับผม โอ้สวยนะ
พวก special เนี่ยความเงาเกล็ดความ แวววาวเนี่ยเขาจะชัดเจนกว่าเยอะ
ครับผม เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับนี่วาวเลย ต่อไป ไมเซียโกนะครับอันนี้12,000
ใช่ครับตีขอบแล้ว
ครับ
เห็นชัดเจนครับติดเบสแน่นอน
ครับผม
ตู้ขาวไฟขาวยังเข้มหรือเห็นเหลือบแบบนี้ถ้าไปลงตู้ดำนี่
ครับ
มาแน่นอนครับเหลือบ
สวยนะสวย
จะเห็นอมฟ้าอมน้ำเงินชัดเจนครับ
นี่ราคาไม่แรงนะ12,000นะครับใต้ปลาดี อีกตัวหนึ่งครับผมอันนี้พี่
ก็จะเป็นทองมาเลเหมือนกันครับผม
เหมือนกันนะฮะดูป้ายครับผมนี่หลังเหลือบ
ความเงาชัดเจนครับ หุ่นทรงไม่ต้องกลัวครับปลาคัด
ครับ
แขนยาวมาก
เดี๋ยวมาตู้ต่อไปครับอุ้ยผมเห็นปลาเมดเยอะเลยเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรบ้างครับตะเพียนทองใช่ไหมพี่
เป็น ตะเพียนทองไทยครับ
ตะเพียนทองไทย
สั้นเป็นปลาสั้นทั้งหมดในนี้
ปลาสั้นนะฮะ
จะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ครับอ้วนน่ารักเลยนะหลังยกดีนะครับอันนี้
ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่มั่งครับพี่เก่ง
ตัวใหญ่ 3,500 ครับตัวที่ย่อมลงมาก็คือ
ครับ
2,500
อ๋อครับนี่สวยนะตอนนี้
จะกลมๆน่ารักน่ารักหน่อย
ใช่ครับอ้วนน่ารักเนี่ย ถ้าอ่านอาหารนี่ก็อ้วนขึ้นอีกนะ
ใช่ครับผมแต่ปลาที่ร้านผมจะไม่ค่อยได้อัดอาหารเท่าที่ควรเพราะว่าเดี๋ยวระบบกรองมันจะล่ม
อ๋อเข้าใจครับ
แต่ก็จะได้เห็นชัดนะครับว่าปลาสั้นกลมๆเนี่ยเป็นหุ่นทรงไม่ได้เป็นที่เราอัดอาหารแล้วเขาขึ้นมา
เป็นหุ่นที่แท้ๆอยู่แล้วนะอ่านก็ยิ่งดีอันนี้ปลาหมอมานาโกเซ่ป่ะฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม มานา
มานาโกเซ่ ตัวเท่าไหร่ครับอันนี้
500ครับ
500นะครับนี่แล้วก็มีอินซิกนิสอันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ 2,500 ครับ
2,500โอเคครับพี่เก่งเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ ตัวนี้ครับก็เป็นทองมาเลย special เหมือนกันนะครับ
ครับผม
นี่ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ
จะเห็นความเงา
วาวเลยนะครับ
เกรดชัดเจน
โอ้ตัวนี้วาวดีนะครับพี่ น่าวาวเลยครับ
นี่คือไฟขาวล้วนนะ
ครับ นี่ขนาดไฟขาวล้วนนะยังไม่ใช้ไฟทองใช่ไหมพี่
ไม่ครับ ตู้ขาวไฟขาวเหลือบขนาดนี้ถ้าลงตู้ดำจะชัดมากครับ
อืม
ผมก็จะเน้นพวกนี้ไป
ครับ สวยนะสวยมาก เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่เก่งนะครับ MBK Arowana นะครับครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คือมีเพจทาง Facebook ด้วยใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับผมสามารถเข้าไปติดตามได้เราจะคอยอัปเดตปลาเรื่อยๆในเพจ
โอเคเดี๋ยว ได้ครับผมแล้วก็
ครับผม
inbox มาก็ได้นะ
ได้เสมอครับผม
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจกับเบอร์โทรให้กันนะพี่เก่งนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับปลามังกรสวยงามนะครับอีกร้านหนึ่งครับแนะนำนะ MBK นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย ว่ายกันสวยเลยนะฮะ